สวัสดีครับ
พวกเรามาจาก
GSS Thailand School Star ครับผม
ก็
อ่ะเดี๋ยวเขาบอกมีวิธีแนะนำอ่ะหนูแนะนำวิธีของหนู
วิธี
วิธีแนะนำครับผมจูโน่ Thailand School Star ครับผมครับ
ผมทำ Thailand School Star ครับ
สวัสดีค่ะสิงห์ TSS 20 Thailand School Star ค่ะ
แป๊บนึงนะลูกหนูเดินขึ้นหน้ามาหน่อย หนูถอยไปทำไมลูก
ห่างไกลกัน
สวัสดีครับต้อครับ TSS 07 Thailand School Star เหมือนกันครับ
อ่า
สวัสดีครับข้าวกล้าครับ Thailand School Star ครับ
เข้ากันขึ้นมาอีกหนึ่งก้าวโอเค
บนเวทีวันนี้รวมกันเฉพาะกิจเหรอลูก
เออ
อนาคตอาจจะมีอีกครับ
เราซ้อมตั้งชื่อวงเลยปะ
เออ
ลองตั้งชื่อวงกันไหม
ตั้งชื่อวงเหรอ The Band Plaza นี่ The Band Plaza
ซ้อมกันนานไหมคะ
เออใช่ซ้อมขนาดนั้น
ก็ซ้อมกันอย่างหนักหน่วงค่ะ อยากให้ทุกคนได้เห็นศักยภาพของเราที่ผ่านมา1 ปีว่ามีการพัฒนามากขึ้นอย่างไรบ้าง เพราะว่าค่ายก็ช่วยแบบให้เราเรียนรู้แล้วก็ดันเราในหลาย ๆ เรื่องก็ ให้ก็คืออยากแสดงให้ทุกคนเห็นว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างอะไรอย่างเงี้ย
คือเราใช้เวลามารวมวงกันแล้วก็ซ้อมกันทุกวันเลยเหรอ
มันก็จริง ๆ ก็ค่อนข้างจัดคิว
จัดคิวครับผม
ยากแต่ว่าเราก็ตั้งใจกันซ้อมกันทุกรอบค่ะ
ครับ
อ่ะ1 ปีที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างแต่ละคน
โอ้งั้นเอาเป็นผมก่อนแล้วกัน1 ปีที่ผ่านมาผมจะบอกว่ามันไวมากคือแบบว่าแทบตั้งตัวไม่ทันเลย เพราะจู่ๆแบบ เราก็มีเด็กใหม่มาแล้ว ใช่ก็ถือว่า
เราเป็นพี่แล้วนะเรียก
เรา นี่ผมก็ยังตั้งตัวไม่ทันเหมือนกันครับ เฮ้ยพี่ผมเพิ่งเท่าไหร่เองเพิ่งมาปีหนึ่งแล้วก็แบบดีใจครับดีใจที่ว่าได้เห็นแบบวันนี้ได้เห็นโชว์ของเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนครับผม
ใช่
จะบอกว่า1 ปีเป็นเวลาที่เร็วมากครับผม แล้วก็ คือเหมือนเป็นเวลาที่เร็วแต่มันก็เป็น เวลาที่ยาวนานเหมือนกันนะ เพราะว่า เวลาผ่านไป1 ปีอะอะไรเปลี่ยนแปลงพวกเราไปเยอะมาก ตั้งแต่เป็น TS เราก็รู้สึกว่าเราพัฒนาขึ้น เพราะว่า พวกผมก็ตั้งใจจะแบบพัฒนาตัวเองตลอดเวลาครับ แล้วก็ น้องๆ พี่ๆ เพื่อนๆ วันนี้เก่งมากๆ จริงๆครับผมแบบ โห แต่ละคนอายุเท่าไหร่นะ14 เอง ใช่แบบเก่งมากครับ
ก็สำหรับหนูนะคะ1 ปีหนูก็คิดว่าแบบ มันก็ก้ำกึ่งเนาะว่ามันจะเร็วหรือไม่เร็วแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ย แป๊บๆจะสตาร์ลิมปิกแล้วอย่าลืมไปกดบัตรกันนะคะ
อันนี้เขาเรียกว่าแอบขาย
อย่าลืมซื้อ live stream นะคะ แล้วก็ rerun พวกหนูลงกีฬากันทุกคนเลยนะคะ
ปีที่แล้วเราไปเป็นมินิเกม ปีนี้เราเล่นกีฬาหลักเลย
โอเควนกลับมาที่เรื่องเดิมนะคะ ก็หนึ่งปีหนูรู้สึกว่ามันก็ไวแต่ว่าคือเรารู้สึกว่า ผ่านไปไวมากแต่ได้รับประสบการณ์เยอะมาก แล้วก็ได้เรียนรู้จากพี่ๆกันเยอะมากก็คือเหมือนเป็น หนึ่งปีปีหนึ่งในชีวิตที่มีคุณภาพมากเลยค่ะ ก็รู้สึกว่า คนที่มาใหม่ก็แบบเก่งกันมากๆ ทั้ง 20 คนเลย แล้วก็ พี่อีกสองคนที่เพิ่งเข้ามาค่ะ ก็จะทำให้บริษัทของเรามีความอบอุ่นมากขึ้นนะคะ พี่มุกกับพี่ไลตี้ค่ะ
ใช่
หนึ่งปีที่ผ่านมาสำหรับผมครับมันไวมากๆเลยครับ ผมทั้งเรียนรู้จากรุ่นพี่ทั้งคุณครูในค่าย แล้วก็ หนึ่งปีผ่านมา ตอนเนี้ยก็มีรุ่นใหม่เข้ามาแล้ว บางคนเด็กกว่าผมอีกครับ
เออ
แล้วก็ ทุกคนวันนี้เก่งมากๆเลยครับ ผมก็รู้สึกแบบว่า รู้สึกดีใจที่เห็นแบบมีคนมาแข่งมา แสดงความสามารถแบบนี้ให้ค่ายครับ
เข้ากัน
ตอนแรกผมก็นึกว่า พอมีเด็กใหม่เข้ามาเอ้ยเราจะได้เป็นรุ่นพี่แล้วโอ้ไม่เลยเราก็แบบ เหมือนเดิมเราก็เด็ก
น้องก็ยังเด็กสุดในตึกเหมือนเดิมค่ะ
ใช่แล้วรู้สึกว่าโอ้ปีนึงนี่ แป๊บเดียวเองนะใช่ ก็รู้สึกยินดีมากที่มีเด็กใหม่เข้ามาแล้วก็เป็นรุ่นพี่ผมเนี่ย
หนึ่งปีนี่เราได้ถูกหล่อหลอมหรือยังจากรุ่นพี่เรา
โอ้โห
ดูหน้าสิแบบ น่าจะถูกหล่อหลอมแล้ว
คือ ถ้าพี่ดูตามแพลตฟอร์มแต่ละอย่างก็คือแต่ละคนก็คือไม่เบาเลยค่ะ อย่างเช่นพี่มาร์คพาคินแล้วกัน
หนูเลือกตัวดีนะลูก
โอ้ยหนูเลือกถูกตัวมากลูก
ทำไม อ่ะสิงเลือกพี่มาร์คเลยอ่ะพี่มาร์คหล่อหลอมสิงไงลูก
ดูตามกิจกรรม outing ก็คือหนูแค่ดูหนูก็รู้สึกได้หล่อหลอมแล้วค่ะ
อะไรแปลกๆใหม่
โอเค ใช่
หนูไม่คิดว่าหนูจะเจอคนแบบนี้ไง
ก็เป็นอะไรใหม่ ๆ ในชีวิตดี นะคะ
อ่ะ ใครหล่อหลอมเราลูก
ๆ โอ้โห เราล้อมนะครับ ก็คงเป็นพี่กัปตันนะครับผมกัปตัน ใช่ครับพี่กัปตันเขา เป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นคนที่พูดคุยได้ดีในชุดแบบเขาเรียกอะไรคือได้มีโอกาสถ่ายซีรีส์เรื่องมูเตเลิฟนะครับผมหมอดูนะครับนะครับผมสามารถไปดูย้อนหลังได้นะครับ ใช่ครับได้เล่นด้วยกันแล้วก็แบบว่าได้เรียนรู้วิธีการทำงานต่างๆ มาจากพี่เขาครับผมใช่
หนูเลือกตัวกับคนสอนได้ดีไง
มีอีกคนนึงด้วยนะ
ใครใครคนหนึ่งอยากรู้
จริง ๆแล้วคือผมอยากเล่าว่าแบบตอนผมประกวดอย่างเงี้ยครับมีพี่คนหนึ่งครับผมพี่โอมภวัตเขาได้ทำงานแบบมาบูตกำลังใจผมให้ผมแบบ มีชุดวันนี้ใช่เขาพูดกับผมว่า เดี๋ยวเองเจอพี่แน่ใน outing เนี่ย แล้วก็ได้เจอเขาจริง ๆ ในงาน outing จริงๆครับ
แล้วพี่โอมทำเซอร์ไพรส์เราเหมือนที่สิงเจอมา
อาจจะยังอาจจะทักแบบปกติก่อน
หนูอาจจะไม่ใช่คนเดียวที่เซอร์ไพรส์ก็ได้ค่ะ
ก็ประมาณนั้น
อ่ะ
ครับ
ใครหล่อหลอมแล้วลูก
ผมมองว่าคนที่หล่อหลอมเรามัน ไม่ใช่แค่พี่ศิลปินนะครับ ผมมองว่าเป็นทุกคนไม่ว่าจะเป็นแบบ พี่ๆทีมงาน พี่ๆช่างแต่งหน้าหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ คือเขาก็พยายามสอนวิธีการทำอะไรอย่างนี้ใส่แต่งตัวทำไงทำงู้นทำงี้ แล้วเขาก็แบบ คอยบูสต์เราตลอดเวลา แล้วเขาก็แบบ
Yeah.
ยกตัวอย่างรุ่นพี่ว่าแบบเออพี่คนนี้ทำดีนะอะไรเงี้ยเราก็ดูเป็นตัวอย่างอะไรเงี้ย ใช่
หนูเลือกอย่างลูกว่ารุ่นพี่หนู
อ๋อ ผม
จะเป็นเหมือนรุ่นพี่คนไหน
อ๋อของผม
จะเป็น คนไหน
สิงบอกสิงไม่อยากเป็น
ผมก็ เหมือน ผมเหมือนพี่ทำครับคือผมไม่ได้มีใครหล่อหลอมเป็นพิเศษครับ
ไม่ได้มี
ผมก็แบบว่ามีทั้งพี่ๆทุกคนมีทั้งคุณครูมีทั้งพี่ทีมงานช่างแต่งหน้าครับผมแล้วก็เล่าเรื่องหลายๆอย่างให้ฟังแล้วผมก็ไปเจอเองในงาน outing บ้าง
Yeah.
มีเลงไว้บ้างไหม
ไม่เล็งดีกว่า
เราไม่เลยเราไม่อยากเลยเราไม่อยากเลยเราไม่อยากเลยเราอยากเป็นคนปกติ
อ๋อ
แล้วก็เรา
ตัวผมก็จริงๆก็มีหลายคนแต่ว่าคนที่ได้คุยบ่อยที่สุดก็คงจะเป็น
ครับ
พี่เตโช
อ๋อ
ตอนแรกผมก็คุยกันบ้างเขาก็เล่าอะไรต่างๆให้ฟัง
แกนนำ
แล้วก็ตอนแรกผมก็ไม่ค่อยเชื่อมาก แล้วทีนี้พอไปเจอใน outing ก็อ๋อโอเค
แต่พี่
โอเค
เตะเขาสูงมากเลยเตะเขาสูงมากเลยนะ
ใช่ครับ
เอออยากสูงเขา
ก็อยากครับ
เขาบอกนะบอกเทคนิคความสูง
บอกว่า บอกว่าให้ผมรอเร็วๆ
เฮ้ยเดี๋ยวน้องก็โต อ่ะฝากพวกเราหน่อย
ผลงานใช่ไหมคะ
ครับ
ครับฝากสตาร์ลิมปิก
ก็เร็วๆนี้นะคะ มีแน่นอนฝากติดตามด้วยนะคะแล้วก็ฝากไปกด
ครับผม บัตร
rerun live stream ของ Starlympic ด้วยนะคะพวกเรานี่ข้าวกล้าเล่นกีฬาอะไรคะ
ลาโอลิมปิกด้วย
ผมเล่นบาสครับ
เออ
แล้วก็
ผมลงวิ่งผลัดครับ
เฮ้ย
ก็ลงวิ่งเหมือนกันค่ะ
เฮ้ย
ผมก็ลงบาสเหมือนกันฮะ
เฮ้ย
ผมอยู่กับสิงห์
นะครับผมลงว่ายน้ำครับผม ไม่มีไม่มีหยอกเล่นหยอกเล่น
ไม่ จะว่ายน้ำกับใคร
ผมลงบาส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 
อ๋อ
ครับ
ได้ข่าวว่าน้องสิงห์เนี่ยจะแจกชิป ใน เขาเรียกนะใน X อีกไหมคะว่าเห็นว่าเรามีลูกคู่
มีคนแอบส่องแล้ว ก็หนูเป็น CCTV รุ่นต่อไปอยู่แล้วค่ะ เพราะว่า ได้รับ
แล้วพี่รู้แล้วว่าจริงๆคนหล่อหลอมสิงอ่ะไม่ใช่มาพาคินละ นี่ขายกุ้งค่ะ
ก็คือ รุ่นก่อน CCTV เป็นใครหนูก็เรียนรู้มาจากพี่ๆเขา นะคะ
อ๋อ
โอ้ย <laughs> ยากนะ คือ โอ๊ย
คู่ไหนหนูมีลูกของคู่ไหนเยอะที่สุด
ตอนนี้เหรอคะ
เฮ้ยเราสิงแล้ว
พี่แอบใช้
เดี๋ยวสิอย่าเอาตัวเองมาใช้
พี่ใช้หน้าที่ในทางที่ชอบแล้วกัน
พี่รู้แล้วว่าหนึ่งปีสิงได้อะไรมาพี่รู้แล้วว่าหนึ่งปีสิงได้อะไรมาเออ เราก็รอ เออเราก็รอแล้ว ก็ลอง
มันเยอะมันเยอะ
เออ
เดี๋ยวรอดูดีกว่า เดี๋ยวรู้ซึ้งเลย
พี่ต้องจับตามองคู่ไหนเป็นพิเศษ ตอนนี้ตอนนี้นะตอนนี้นะตอนนี้นะตอนนี้
พูดไม่ได้ยังพูดไม่ได้ ใช่ หนูขอฝากลูกอูด้วยนะคะ นี่
อ๋อใช่ครับ
เขาเล่นเหมือนกันลูกอู
ลูกอูนะครับ
สกายนานิสกายนานิ
สกาย
อ๋อ
ฝากติดตามด้วยนะครับผม
เดี๋ยวคราวหน้ามาเล่าให้ฟังเลยนะ
ได้ได้ได้ครับ
เออ
คืนนี้ปล่อยไหม
อ่ะโอเคนะคะขอบคุณ
ครับผมครับ